วัสดีค่ะพบกับคุณ Kru Ploenjit นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในการปลูกพืชสิ่งสำคัญนะคะ เราจะนึกถึงอะไรเอ่ยนึกถึงดินนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการปลูกพืชเลย เรามาดูกันก่อนนะคะว่า ดินมีกี่ประเภท ไปดูกันเลยค่ะ ประเภทของดินนะคะ นักปฐพีวิทยานะคะจำแนกประเภทของดินออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีดินชนิดไหนบ้างมาดูชนิดแรกนะคะ ดินทรายนะคะ นี่คือดินทรายนะคะ ชนิดที่2นะคะ ดินร่วนค่ะ ดินร่วน ชนิดที่3นะคะ ดินเหนียวค่ะ
ดูดินนะคะมีกี่ประเภทนะคะ สังเกตจากอะไรบ้าง สังเกตจากสีดินนะคะ เนื้อดิน มาดูประเภทของดินประเภทแรกนะคะ ดินเหนียว ดินร่วน แล้วก็ดินทรายค่ะ ดินเหนียวนะคะ ลักษณะของดินเหนียวเนื้อละเอียด เม็ดดินเล็กที่สุดนะคะระบายน้ำไม่ดี ถ่ายเทอากาศไม่ดีนะคะ อุ้มน้ำดีเมื่อเปียกตัวแน่นทำให้รากเติบโตยากนะคะ แต่ถ้าเมื่อแห้งเนี่ยเนื้อแข็งทำให้ราก
ดินเหนียวนะคะ ดูที่สีดินนะคะ ดินเหนียวมีหลายสีนะคะ ทั้งสีดำนะคะ สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลแดงนะคะ อันนี้คือออกสีน้ำตาลแดงนะคะ สังเกตว่าเมื่อตอนที่แห้งนะคะ ดินจะเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ร่วนซุย แต่ถ้าสัมผัสน้ำนะคะ ดินจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ สามารถที่จะปั้นได้เหมาะกับการทำเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ แต่ถ้าจะทำการปลูกพืชต้องมีการผสมดินนะคะ ด้วยแกลบนะคะ และวัสดุปลูกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อให้ดินเนี่ยเหมาะกับการปลูกพืชได้ค่ะ
นะคะ ดินร่วน มีความร่วนซุยนะคะ เนื้อดินนุ่ม ทำให้สามารถระบายน้ำแล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ เหมาะกับการปลูกพืชมากที่สุดเลย
นะคะ เป็นดินที่เหมาะกับการปลูกพืชมากที่สุดเลยนะคะ สีของดินนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อุดมไปด้วยซากพืชซากสัตว์นะคะเมื่อสัมผัสด้วยน้ำนะคะ เมื่อเปียกน้ำนะคะ จะจับตัวกันนะคะ สังเกตว่าการระบายน้ำนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ สามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ง่ายนะคะสำหรับพืชนะคะ
ดินทรายนะคะ ดินทรายเนี่ยเป็นดินที่ร่วนมาก เม็ดดินไม่เกาะติดกัน มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ไม่สามารถ เก็บกักน้ำแร่ธาตุอาหารพืชไว้ได้นะคะ
ทรายนะคะ สีดินของดินทรายเห็นไหมคะ ดินเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื้อทรายนะคะจะเป็นหยาบนะคะ จะเป็นขนาดโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ เมื่อเวลาเราสัมผัส เปียกน้ำนะคะ ดินทรายนะคะ จะจับตัวนะคะ นี่คือการระบายน้ำของทรายนะคะ จะระบายน้ำได้ดีนะคะ
มาดูดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ จะมีดินชนิดไหนบ้าง เหมาะกับพืชชนิดไหนบ้าง มาดูกันนะคะ ดูดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวนะคะ ต้องทำการผสมดินก่อน ไม่ว่าจะเป็นแกลบหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ พืชที่เหมาะสมก็คือข้าว พืชไร่นะคะ เช่นข้าวโพด ถั่ว ทานตะวันนะคะ หากใช้ปลูกไม้ผลนะคะ ควรยกร่อง แล้วก็สามารถนำมาปลูกผักได้ด้วยนะคะ ดินร่วนค่ะ เหมาะในการปลูกพืชมากที่สุดเลย ได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ ดินทรายนะคะ พืชที่ปลูกจำพวกพืชไร่นะคะ เช่นอ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง ไม้ผลเช่นมะม่วง มะพร้าวนะคะ ไม้ดอก ไม้ประดับ เช่น ชวนชม แคคตัส อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะ นี่แคคตัสค่ะ นะคะนี่แคคตัสนะคะ
ไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของดินว่ามีกี่ประเภทนะคะ เด็กๆสามารถที่จะออกไปเรียนรู้ได้นะคะว่าดินแถวบ้านเราเนี่ย มีชนิดไหนบ้างนะคะเหมาะกับการปลูกพืชชนิดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยดินเป็นหัวใจหลักเลยนะคะในการปลูกพืช ถ้าเราจะทำการปลูกพืชเราต้องสำรวจดินของเราก่อนนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ